ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับ แต่ที่พูดว่าให้ดูเพื่อความบันเทิงหมายความว่ายังไง หมายความว่าอยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายครับ ผมดูอย่างจริงจังแต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายอย่าไปคิดมากนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างนะครับ ที่ต้องพูดกันทุกครั้งเพราะช่องเรามีคุณผู้ชมมาใหม่ๆเพิ่มทุกวันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน ก็ถ้าอยากดูให้แม่นยำตรงกับคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto 95 ที่ให้ไว้นี้ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยนะครับผมนะ ส่วนท่านที่อยากติดตามผลงานอื่นๆของผมก็ไปตามได้ที่แฟนเพจFacebook นะ Motto Creator ที่ให้ไว้นี้นะครับ จะมีผลงานอื่นๆ เช่นภาพนิ่ง ภาพถ่ายวิดีโออื่นๆ ไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ไปตามกันได้ครับผม หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ลักษณะแฟนใหม่ที่คุณจะได้เจอเน้นเฉพาะคนโสดนะแต่คนที่มีคู่แล้วรักกันดีไม่ต้องดูนะอันนี้ปิดคลิปไปได้เลย หรือจะดูเล่นๆเพลินๆขำๆก็ได้ แต่อย่าเอาไปคิดมากเอาไปตัดสินชีวิตนะครับ เพราะนี่เป็นการดูโดยรวมอย่างที่บอกนะโดยกว้างนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนนะ ลักษณะแฟนใหม่ที่คุณจะได้เจอเน้นกลุ่มคนโสดนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กอง กองที่ 1 หลวงพ่อรวย กองที่ 2 หลวงพ่อทันใจ กองที่ 3 พระไพรีพินาศนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวแต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกมาแล้วไม่ตรงอยากดูอีกกองได้ไหมไม่ถูกใจอยากดูอีกกองได้ไหมได้เลยครับ หรือบอกว่าจะดูสนุกสนุก3กองเลยได้ไหมก็ได้เลยครับไม่ได้มีข้อห้ามนะการดูไพ่แบบนี้เป็นการดูเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ อะไรดีก็ใช้เป็นแนวทางชีวิตอะไรไม่ถูกใจก็อย่าไปใส่ใจแค่นี้เองหลายคนมาซีเรียสกับผมผมก็แนะนำไปหลายท่านแล้วนะ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าลักษณะแฟนใหม่ที่คุณจะได้เจอเป็นยังไง เน้นกลุ่มคนโสดนะครับ ลักษณะแฟนใหม่ที่คุณจะได้เจอเป็นยังไงไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่1นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะครับ หัวข้อ ลักษณะแฟนใหม่ของคุณจะเป็นยังไง เน้นกลุ่มคนโสดนะครับคนที่ยังไม่มีใครนะครับ คุณได้ไพ่ High Priestess The Devil โอ้ มากับเสน่ห์กันอีกแล้ว Death มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ดีหรือไม่ดีอย่างไร สี่ถ้วย ดีแหละ เก้าไม้เท้า แต่ระวังเรื่องความคาดหวัง คุณกองที่1ชัดเจน คุณคนโสดกองที่1คุณที่อยากมีแฟนใหม่กองที่1ลักษณะแฟนใหม่ของคุณจะเป็นยังไงชัดเจน คุณจะเจอคนที่ดูลักษณะภายนอกดูนุ่มนวลอ่อนหวาน แต่ลึกๆแล้วเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์ ดูนุ่มนวลอ่อนหวานแต่เสน่ห์แรงอาจจะซ่อนความเร่าร้อนไว้ภายในนี่ เขาหรือเธอไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่เขาหรือเธอคนนี้จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะ เดทคือความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงได้ทั้งทางดีและไม่ดีอยู่ที่ สิ่งแวดล้อมบริบทแวดล้อมอยู่ที่เหตุการณ์แวดล้อมผู้คนแวดล้อมในที่นี้ผมทายดีเพราะว่าความนุ่มนวลอ่อนหวานความมีเสน่ห์ของเขาหรือเธอเนี่ยแหละจะมาเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคุณสดชื่นขึ้น คุณอาจจะเป็นคนดื้อมาก่อนหรือกลับกันพลังงานเด็กดื้อนี่อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ ไม่เคยพอใจอะไรง่ายๆแต่การมาเจอกันครั้งนี้ทำให้คุณและเขาพอใจซึ่งกันและกันครับ มันดีตรงนี้ แต่ ก็เตือนไว้นิดนึงว่าไอ้ความมีเสน่ห์ความลุ่มหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันความรู้สึกดีที่มีให้กันมากมายเนี่ยบางทีถ้ามากเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการคาดหวังสูงและความคาดหวังสูงนี่อาจจะก่อให้เกิดความเครียดได้อาจทำให้ก่อเกิดปัญหาหึงหวงได้ก็เตือนไว้นิดนึงนะว่า คุณคนโสด แฟนใหม่ที่คุณจะได้เจอเร็วๆเนี่ยนะคุณคนโสดนะลักษณะแฟนใหม่จะเป็นลักษณะดังกล่าวนะนุ่มนวลอ่อนหวานแต่มีเสน่ห์บางคนแอบเร่าร้อนซึ่งเป็นข้อดีเขาจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้สดชื่นขึ้นอันนี้คือข้อดีส่วนข้อควรระวังที่จะเตือนกันคือ ระวังการคาดหวังกันมากเกินไประวังความดื้อในใจตัวเองหรือความดื้อในใจเขาก็แล้วแต่หรือจะต่างคนต่างดื้อก็แล้วแต่ คนมันมีเสน่ห์มันก็ต้องมีความดื้อเป็นธรรมดามันมีความมั่นใจในตัวเองเป็นธรรมดา ขอให้พยายามปรับตัวเข้าหากันแล้วก็ระวังปัญหาหึงหวงนอกนั้นก็ไม่มีอะไรก็โอเคเป็นคนที่คบหาได้ทำให้ชีวิตคุณสดชื่นขึ้นนะครับคุณกองที่1ประมาณนี้นะ ลักษณะแฟนคนใหม่ของคุณจะเป็นลักษณะดังกล่าวนะครับ ดูดีมีเสน่ห์นะนุ่มนวลมีเสน่ห์แต่แอบเร่าร้อนนิดๆลองไปสังเกตดูได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อลักษณะแฟนใหม่ของคุณจะเป็นยังไงเน้นกลุ่มคนโสดนะครับกลุ่มคนที่ยังไม่มีใครนะลักษณะแฟนใหม่ของคุณจะเป็นยังไงคุณกองที่2คุณได้ไพ่โอ้โห2ดาบ10เหรียญ ไม่ต้องกลัวดาบมีไพ่แวดล้อมดีอัศวินถ้วยนะ ราชาดาบ อัศวินเหรียญ คุณกองที่2ชัดเจนลักษณะแฟนใหม่ของคุณจะเป็นยังไงคุณคนโสด คุณเองเป็นคนที่มีตัวเลือก มีทางเลือก ไม่รู้จะเลือกใครดีอาจจะลังเลอาจจะไปชอบใครหรือมีใครมาชอบแต่คุณยังไม่ตัดสินใจเลือกใครสักที ณเวลานี้ลักษณะแฟนใหม่ของคุณคุณจะได้เจอคนที่มีความมั่นคง10 เหรียญเป็นไพ่การเงินตัวแทนความมั่นคงทางการเงินแต่อาจจะเป็นความมั่นคงด้านอื่นก็ได้เช่นกันเช่นหน้าที่การงานการศึกษาโปรไฟล์ลักษณะเฉพาะตัวคุณสมบัติส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะก็อาจจะเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบมีความพรั่งพร้อมด้านอื่นเป็นไปได้อาจจะมีความเก่งกาจในเฉพาะทางมีความสามารถเฉพาะทางเป็นไปได้เป็นนักกีฬาเป็นวิศวกรเป็นคนที่นักคำนวณนักคณิตศาสตร์นักวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความสามารถเฉพาะทางก็ได้เช่นกันนะ ส่วนการเงินนี่เป็นเรื่องของของแถมถ้าฐานะดีนี่ถือเป็นของแถม คนคนนี้จะเข้ามามอบความสัมพันธ์ให้คุณ จะมามอบถ้วยให้คุณโดยที่คุณนึกไม่ถึงคาดไม่ถึง เขาจะค่อยๆเข้ามาในชีวิตนะ มาในจังหวะที่คุณคาดไม่ถึงแฟนใหม่คนนี้จะเข้ามาในจังหวะที่คุณคาดไม่ถึงเพียงแต่ว่า ลักษณะของเขาเนี่ยอาจจะเป็นค่อนข้าง หัวเผด็จการไปสักหน่อยเอาแต่ใจตัวเองไปสักนิดนึงแล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังความคิดเห็นคนอื่นเท่าไหร่เพราะเขามั่นใจว่าเขาดีไง อันนี้ไม่ใช่ข้อเสียนะคนที่มีความสามารถสูงมันก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละเชื่อมั่นในตัวเองสูงอะไรก็แล้วแต่ เขาจะทำตามความรู้สึกของเขาเองทำตามความสิ่งที่เขาเห็นว่าดีอ่ะบางทีคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้จะไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่ แต่ลึกๆเขาก็มีความ มีมิตรจิตมิตรใจให้คุณนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขาจะมีจุดยืนของเขาชัดเจนนะเขาจะไม่ได้ตามใจคุณมากมายแต่เนี่ยไอ้ความที่คุณเป็นคนมีตัวเลือกเยอะเนี่ยหรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้สักทีเนี่ย ความรักครั้งใหม่หรือแฟนใหม่ของคุณครั้งเนี้ยผมเตือนนิดนึงมันไม่ใช่เรื่องร้ายแต่มันอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยเพราะนอกจากคนที่พูดถึงเมื่อกี้แล้ว มันจะมีอีกคนแทรกเข้ามา คุณมีโอกาสมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน และที่สำคัญโปรไฟล์ดีไม่แพ้กันนี่ประมาณนี้คุณกองที่2นะ คุณมีโอกาสเจอคนเข้ามามากกว่า1คน ลักษณะแฟนใหม่ของคุณจะเป็นลักษณะดังกล่าวเป็นคนที่เก่งมีความพร้อมมั่นใจในตัวเองสูงอาจจะไม่ค่อยฟังใครคุณรับได้ไหมค่อยว่ากันคบหากันไปเดี๋ยวก็รู้เองแต่ที่แน่ๆจะมีเข้ามามากกว่า1คนเพราะฉะนั้นลองไปสังเกตดีๆนะครับช่วงนี้มีใครมาทำดีกับคุณเป็นพิเศษไหมมีใคร อยากเข้ามาคุยกับคุณเป็นพิเศษไหมหรือว่า คนที่คบอยู่เนี่ยใช่ลักษณะนี้ไหมตรงไหมอะไรประมาณนี้นะเอาจริงๆแล้วถ้ามีคนที่คบอยู่แล้วผมไม่ค่อยอยากให้คุณ ปักใจกับหัวข้อนี้สักเท่าไหร่อยากให้คุณดูแลคนที่คบอยู่ปัจจุบันให้ดีที่สุดก่อนแต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ไหวแล้วพี่ครับไม่ไหวแล้วพี่คะ อยากเปลี่ยนแฟนเหลือเกินรอคนใหม่ๆอยู่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับได้เลยนะ ทำยังไงก็แล้วแต่ถ้ายังไม่ได้ตกลงเป็นเจ้าของซึ่งกันและกันอะไรก็เราก็มีสิทธิ์เลือกโอเคเข้าใจได้ ทุกคนยังมีสิทธิ์เลือกตราบใดที่ยังไม่ได้เป็นแฟนไม่ได้มีคอมมิชเมนต์ไม่ได้ตกลงอะไรกันทุกคนยังมีสิทธิ์เลือกแต่ขอให้ยึดความถูกต้องเป็นหลักกันแล้วกันนะประมาณนี้คุณคนที่2คุณจะมีคนเข้ามามากกว่า1คนแล้วก็ลักษณะคนที่เข้ามาลักษณะคนใหม่ของคุณจะเป็นคนลักษณะดังกล่าวนะเป็นคนเก่งมีความพร้อมในหลายๆด้านลองสังเกตดูแล้วกันนะครับเอาใจช่วยนะครับโอเคเดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้นะครับหัวข้อ แฟนใหม่ของคุณจะมีลักษณะยังไงนะลักษณะแฟนใหม่ของคุณนะคุณคนโสดนะคุณที่ยังไม่มีใครนะคุณได้ไพ่8ดาบ ยังไม่ต้องกลัวดาบ7ไม้เท้า10ไม้เท้า ภาระเยอะกันทั้งคู่เลยนะเนี่ย6เหรียญแต่การพบกันครั้งนี้ดี Wheel of Fortune โชคชะตานำพามาชัดเจนคุณกองที่3ไม่ต้องพูดกันยืดยาว ลักษณะแฟนใหม่ของคุณจะเป็นยังไงเน้นคนโสดคนที่ยังไม่มีใครลักษณะของแฟนใหม่ของคุณจะเป็นคนที่ มีภาระเยอะมีความเครียดสูงฟังก่อนฟังก่อนมันไม่ใช่ข้อเสีย นั่นแปลว่าเขาเป็นคนจริงจังกับชีวิตเขาอาจจะเจออะไรมาเยอะเขาอาจจะมีคู่แข่งมากมายอาจจะทำงานที่มีการแข่งขันสูง ถึงบอกให้ฟังให้จบอย่าเพิ่งโวยวายนะ เขาอาจจะทำงานที่มีการแข่งขันสูงหรือแม้กระทั่งกลับกันเป็นพลังงานของคุณนั่นแหละที่มีภาระสูงเช่นเดียวกันหรืออาจจะมีภาระสูงทั้งคู่เลยก็เป็นไปได้ แล้วคนที่มีภาระสูงสองคนมาเจอกันมันดียังไงมันดีตรงที่ว่า จะได้มีการเอาน้ำใสใจจริงมาแลกกันเห็นไหมชัดเจนนี่ไง เอาน้ำใสใจจริงมาแลกกันแล้วในที่สุดสองคนนี้คือคุณและเขาก็จะมีชีวิตที่ผ่อนคลายขึ้นมีความสุขในชีวิตมากขึ้นการเจอกันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญโชคชะตานำพามาไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนโชคชะตาจัดสรรให้แล้วว่าคุณกับเขาต้องมาพบกันเพื่อเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเพื่อผ่อนคลายซึ่งกันและกัน ทำให้ความเครียดของแต่ละคนลดลงนะเขาเรียกว่ามาอะไรอะ มาสลายความเครียดซึ่งกันและกันนะ คุณก็จริงจังเขาก็จริงจังคุณก็มีภาระเขาก็มีภาระแต่การมาเจอกันครั้งนี้ดี เจอกันแล้วโชคดีในบางกรณีบางคนบางคู่อาจจะเจอกันแล้วทำให้ฐานะดีขึ้นก็เป็นไปได้ดูกันยาวๆนะครับดูกันยาวๆเป็นคู่เกื้อหนุนชัดเจนเป็นคู่เกื้อหนุนชัดเจน ถ้าคุณบอกคุณมีฐานะดีพอสมควรไม่ได้ลำบากอะไรอยู่แล้วก็ดีไปก็ดีนะครับถือว่าดี แต่ถ้าคุณยังลำบากอยู่ภาระเยอะอยู่อย่างที่บอก การพบคนนี้การพบแฟนใหม่คนนี้จะทำให้ชีวิตของคุณทั้งคู่ดีขึ้น เป็นคู่เกื้อหนุนจำคำนี้ไว้เลยนะเป็นคู่เกื้อหนุนคบกันแล้วดีคบกันแล้วเจริญ ลักษณะเขาจะเป็นดังกล่าวนะส่วนรูปร่างหน้าตาเนี่ยมันไม่ได้บอกลึกอะไรขนาดนั้นแต่ผมบอกได้ตามนี้เลยว่า ถ้าโชคชะตานำพามาขนาดนี้เป็นคู่เกื้อหนุนขนาดนี้รูปร่างหน้าตาจะไม่ใช่เรื่องสำคัญละแต่ก็มีแนวโน้มที่จะถูกใจคุณแหละเพราะถ้าไม่ถูกใจคุณก็ไม่เอาอ่ะลักษณะอย่างคุณอ่ะ <laughs> จริงๆนะคุณเป็นคนช่างเลือกถูกป่ะครับ ไอ้สามใบแรกเนี่ย พวกภาระทั้งหลายเนี่ย ไม่ต้องกลัว มันแค่เป็นตัวบอกว่าลักษณะพื้นฐานที่แต่ละคนต่างมีมา เอาจริงๆจะตีความอีกอย่างว่าเป็นคนจริงจังกับชีวิตก็ได้มันไม่จำเป็นต้องมีภาระเสมอไปประมาณนี้นะคุณกองที่3ลองสังเกตดู คนที่จริงจังกับชีวิตคนที่มีโปรเจกต์เต็มมือคนที่บ้างานคนที่ทำอะไรเยอะแยะไปหมดนี่ก็ได้ลักษณะประมาณเนี้ย เขาจะเข้ามาหาคุณโดยนึกไม่ถึงโดยไม่คาดฝันโชคชะตานำพามา แล้วข้อสังเกตคือถ้าได้คบกับคนนี้ชีวิตจะดีขึ้นย้ำเลยถ้าได้คบกับคนนี้ชีวิตจะดีขึ้นถ้าได้คบกับคนนี้ชีวิตจะดีขึ้นถ้าคบใครแล้วไม่ดีแปลว่าไม่ใช่ ลักษณะแฟนใหม่ของคุณก็จะเป็นดังกล่าวทั้งหมดนี้นะครับคุณกองที่3โอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้นะกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับผมดูเพลินๆนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ